พื่อนครั้งแรก ครั้งแรกที่พี่บัวเจอเพื่อนๆค่ะบ้านพี่บัวนะคะโบมีนะคะครั้งแรกที่พี่บัวเจอมาเบิงพี่บัวเจออหยังค่ะเพื่อนๆพี่บัวเจอเห็ดหยังมาเบิง เพื่อนๆค่ะ เห็ดมันปู นี่ค่ะ เห็ดมันปูหือหรือ Pfefferlinge hundert Prozent Pfefferlinge เด้อค่ะนี่เห็ด Pfefferlinge เพื่อนๆโอ้ยฝนะนั่นนั่นนั่นเพื่อนๆครั้งแรกครั้งแรกพี่บัวที่อยู่เยอรมันที่พี่บัวได้เก็บเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยว้ายพนะโอ้ย โอ้ยดีใจพี่น้อง พี่บัวบ่เคยเจอจักเทื่อพี่บัวนำหามันหลายโดนแล้วค่ะบ่เคยเจอค่ะทุกคน โอ้ยหูมองแล้วหูมองมันเกิดแล้วครั้งแรกค่ะเพื่อนๆค่ะ ในเยอรมันที่พี่บัวเก็บเห็ด Pfefferlinge เด้อค่ะเด้อหรือเห็ดมันปูนั่นเองทุกคน โอ้ยดีใจ ดีใจดีใจดีใจเพื่อนๆ ดีใจ เนี่ย โอ้ยกำลังอ่อนเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่บัวไปเก็บเกาะนั่นก่อนเกาะนั่นก่อน เก็บเกาะนี่กัน โอ้ยมาสั่งว่าออกเห็ดออกเห็ด Pfefferlinge อะแถวบัดที่เนี่ย บ่เคยเห็นโอ้ยมาอยู่เยอรมันสี่สิบเก้าปีแล้วเด้อพี่น้อง Hundert Prozent Pfefferlinge เด้อค่ะนี่เห็ดมันปูนะคะโอ้ยเพื่อนๆโอ้ยสะออนสะออนตัดขากันเด้อค่ะทุกคน เพื่อนๆค่ะ โอ้ยตัดขากันค่ะทุกคน ครั้งแรกค่ะเพื่อนๆพี่บัวตามหามันมาตั้ง ครั้งคอนจังว่าสิบกว่าปีแล้วเพื่อนๆค่ะเพิ่งเจอนี่แหละค่ะโอ้ยดอกอ้วนดอก ดอกงามค่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่บัวตามไปอีกไปหาอีกก่อน เดี๋ยวพี่บัว ขอตัวจะตัดขาก่อนเด้อค่ะเด้อพี่บัวบ่เอาดินไปน้ำค่ะสิเอาแตะดอกงามๆแบบนี้ไปเด้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยวพี่บัว ไปหาอีกเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆบางนึงพี่บัวเข้าไปในอุ้มนี่เด้อค่ะ เดี๋ยวพี่บัวสิไปอุ้มนี่ปุ้มอุ้มนี่ อุ้มนี่เคยออกเห็ดเผิ่งหวานนะคะเพื่อนๆมาเบิ่งว่าพี่บัวสิเจอบ่นะคะเดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะเพื่อนๆบ่เห็นค่ะทุกคน ปลานี่เอ้าวะเอ้าน้ำ น้ำกัด ปลานี่นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนออกจะออกเห็ดเผิ่งหวานนะคะทุกคน นี่ค่ะแต่ว่าปีนี้บ่ทันออกนะคะทุกคน ออกเห็ดเผิ่งหวานแล้วก็ตรงนี้สิเป็นป่าเห็ดไข่นะคะทุกคนนี่ บริเวณนี้สิออกป่าเห็ดไข่ค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ จะติดกระทางเลยค่ะเพราะว่า พี่บัวก็ขี่รถไปนี่แล้วก็จอดรถไว้แล้วก็ไปก็มาหาเก็บเห็ดยามเห็ดออกหลายๆนะคะแค่เก็บแค่เก็บอุ้ม เก็บตรงนี้บริเวณนี้ก็พอกินค่ะ พูดถึงว่าแค่จะกินนะคะ ทุกคนเห็ดนะบ่ต้องไปไกลค่ะ แต่ว่าพี่บัวเป็นคนมักเก็บเนาะเก็บแล้วก็เอามาแช่ตู้แข็งไว้นะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อโอ้ยมื้อนี้หมานเพื่อนๆค่ะ ดีใจดีใจแฮงอันครั้งแรกเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ดีใจแฮงตื่นเต้นอีหลีบ่เคยได้เก็บเลยค่ะ พี่บัวมาอยู่นี่เอ่อสิสิบเก้าปีแล้วนะคะทุกคน อ่าใกล้สิสิบเก้าปีแล้วนะคะสิบแปดปีครึ่งค่ะทุกคน นี่แหละค่ะครั้งแรกที่พี่บัวเก็บเห็ดมันปูนะคะ เห็ดเฟปฟลิงอ่ะบ้านพี่บัวเอิญนะคะ ทุกคนนะโอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ซ้ำนี่ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย